สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิภาวดีดำสอน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนลานสกา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอดิฉันอยากจะสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับนิยามคำว่าครูบทบาทหน้าที่ครูในมุมมองของท่านผอเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ก่อนที่จะพูดถึงบทบาทเนี่ยอยากบอกว่าการคำว่าครูเนี่ยเป็นมาจากคำว่าคารุที่แปลว่าหนัก เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากมาเป็นครูแล้วอยากทำงานสบายงานเบาๆเนี่ยตัดคำนี้ออกจากความคิดไปได้เลยนะคะคำว่าครูไม่ใช่แค่เวลาทำการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสิบหกนาฬิกานะคะแต่คำว่าครูเนี่ยเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นมากกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเพราะว่าเซเว่นอีเลฟเว่นยังมีเวลาที่เราพักเวลาที่เราหยุดงานแต่คำว่าครูไม่มีเวลานั้นนะคะเพราะนั้นใครที่จะก้าวเข้ามาคำว่าครูเนี่ยมีบทบาทหน้าที่สำคัญมากครูเป็นผู้วางรากฐานนะคะทั้งในด้านของความคิดเจตคติแล้วก็ในเรื่องของคุณลักษณะคุณประสงค์แล้วก็คุณธรรมเพราะนั้นแล้วสิ่งสิ่งหนึ่งนอกจากครูเนี่ยจะมีหน้าที่ในการที่จะถ่ายทอดความรู้ให้แก่ลูกศิษย์แล้วสิ่งหนึ่งก็คือจำเป็นมากๆก็คือแบบอย่างที่ดีการที่ครูต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่ศิษย์นะคะนั่นคือสิ่งที่ครูระลึกอยู่เสมอว่าเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนนะคะหลังจากที่ว่าการที่มาเป็นครูเนี่ยบทบาทหน้าที่สำคัญของเรานะคะนักเรียนบางคนเนี่ยมาจากครอบครัวที่แตกต่างกันมาจากพ่อแม่ที่แตกต่างกันหรือบางคนอาจจะมีพ่อแม่ก็เป็นได้แต่คนที่เป็นครูนี่แหละจะต้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่นักเรียนดังคำที่ว่าครูเหมือนเสมือนเป็นพ่อแม่คนที่สองของนักเรียนนะคะต้องดูแลตั้งแต่ด้านชีวิตความเป็นอยู่ด้านร่างกายของนักเรียนนะคะในเรื่องของโภชนาการต่างๆในเรื่องของความคิดในเรื่องของคุณธรรมเด็กมาจากที่บ้านเขาจะเป็นอย่างไรมาก็ตามแต่เมื่อเขาก้าวเข้าสู่รั้วโรงเรียนแล้วครูจะต้องดูแลนักเรียนให้มีความสุขให้มีความปลอดภัยและถ่ายทอดสิ่งต่างๆที่เขาเป็นพื้นฐานในการที่ใช้ในการดำรงชีวิตค่ะแล้วอีกอย่างอีกสำคัญนะคะความเป็นครูเนี่ยเราจะปฏิเสธความรับผิดชอบในส่วนต่างๆไม่ได้เลยโดยเฉพาะครูสมัยนี้นะคะเราจะมีระบบการทำงานนอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนนั่นคือการงานสนับสนุนการเรียนการสอนซึ่งบางคนจะมองว่าเป็นภาระแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเชื่อมโยงนะคะถ้าพูดได้ว่าครูเนี่ยพลังครูในการพัฒนาผู้เรียนเนี่ยถ้าการทำงานจริงๆเราจะประกอบด้วยสามส่วนด้วยกันนะคะส่วนที่แรกก็คือการจัดการเรียนการสอนนะคะอันดับที่สองก็คือในเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและสิ่งสุดท้ายก็คือในเรื่องของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนซึ่งสามส่วนเนี้ยเมื่อครูสามารถที่จะดำเนินงานให้สอดคล้องกันได้เนี่ยก็ไปสู่คุณภาพผู้เรียนการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเราจะสังเกตเลยว่าเด็กแต่ละคนมีความพร้อมไม่เหมือนกันหรือว่าเรียกอย่างว่าความแตกต่างระหว่างบุคคล ซึ่งก่อนที่เราจะจัดการเรียนการสอนเราก็ต้องมีการศึกษาผู้เรียนรายบุคคล ซึ่งการศึกษาผู้เรียนรายบุคคลนี่แหละจะเชื่อมโยงสู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ว่าการที่นักเรียนเขาไม่พร้อมในการเรียนรู้เนี่ยเกิดจากปัญหาอะไร เช่นปัญหาครอบครัวหรือเปล่า ปัญหาส่วนตัวของเขาหรือเปล่า ว่าปัญหาการอยู่กับเพื่อนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนแต่ละคนมีความสามารถไม่เหมือนกัน เช่นบางคนเนี่ยเรียนเก่ง แต่สำหรับบางคนเขาเรียนไม่เก่งแล้วทำอย่างไรล่ะให้เขาเห็นคุณค่าของตนเอง เพราะนั้นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจะเข้ามา เช่นในเรื่องของกิจกรรมเกี่ยวกับด้านกีฬา ดนตรี ศิลปะทำเมื่อโรงเรียนจัดควบคู่กันไปเนี่ยทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยเขาเห็นคุณค่าของตนเอง ให้เพื่อนเห็นคุณค่าของเพื่อน และก็ยอมรับคุณค่าของกันและกัน เมื่อทุกคนเห็นคุณค่าของตัวเอง เขาก็อยากพัฒนาตนเองให้ไปสู่จุดหมายที่เขาวางไว้นะคะ นี่คือสิ่งสำคัญ และก็ครูปัจจุบันนี้ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลนักเรียนคือความเก่งความสามารถเนี่ยมีความแตกต่าง เพราะนั้นหน้าที่ของครูเช่นกันที่จะต้องค้นหานะคะ ช่วยนักเรียนในการที่เขาให้เขาค้นหาตัวเองให้ได้ว่าเขามีความสามารถด้านไหนเขาชอบอะไร และก็ช่วยเขาให้หาแนวทางไปสู่จุดมุ่งหมายนั้น เพื่อให้เขาสามารถที่จะเอ่อเรียนหนังเรียนสามารถจบในการศึกษาขั้นพื้นฐาน และก็สามารถมีอาชีพ และก็ดำรงชีวิตของตนเองต่อไปได้นะคะ นั่นก็คือหน้าที่ของครูทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราจะไปเสร็จไม่ได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจากครู นักเรียนอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นักเรียนมาอยู่กับเราเป็นเวลาไม่น้อยกว่า แปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้น แปด ชั่วโมงนั้นขอให้ครูได้ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้นักเรียนเขาได้มีความสุข มีความปลอดภัยทางด้านร่างกายและจิตใจนะคะ เป็น safe zone ให้แก่นักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอสรุปอีกอย่างว่าหน้าที่ครูมันหนัก หน้าที่ครูมันสำคัญนะคะ ดังบทกลอนที่ว่าชาติยืนยงคงอยู่เพราะครูดี สำคัญนักหน้าที่เรามีอยู่ งานก่อสร้างห้องหอยากพอดู แต่งานครูยากยิ่งกว่าสิ่งใด ฝากไว้ในหัวใจครูทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ